พร้อมนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามคุณแพตตี้หน่อยค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็กิจกรรมวันนี้นะคะ ก็จะเป็น mini fan meeting ที่จะให้ผู้โชคดีทั้ง 30 ท่านค่ะ ได้มาร่วมพูดคุยอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีกิจกรรมเกมเล็กๆ ให้ได้ร่วมกัน ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและสนุกมากค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้ก็เป็นเหมือนกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ด้วยอยากให้พูดถึงตัวผลิตภัณฑ์หน่อยละกันค่ะ
ใช่ ก็ผลิตภัณฑ์ signature ของ It's Skin นะคะ ก็จะมีเป็น 2 ตัวด้วยกันก็คือครีมเมือกหอยทากที่เราเป็นเจ้าแรกของประเทศเกาหลีที่คิดค้นขึ้นมา แล้วก็ Power 10 Serum ค่ะ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันแล้ว เราก็ได้อัปเกรดสูตรขึ้นมาเพื่อให้มัน clean มากขึ้นตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันมากขึ้นอย่างตอนนี้ทุกคนใส่หน้ากากมลภาวะต่างๆ อากาศร้อนก็จะให้ผิวแพ้แมสได้ อันนี้เราก็ครอบคลุมแล้วเหมือนกัน
เสียงตอบรับกับ feedback สำหรับลูกค้ากับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราเป็นไงบ้างคะ
หลายๆคนได้ลองก็ชอบลูกค้าเก่าที่เคยใช้รุ่นเก่าอยู่แล้วเขาก็ feedback มาว่ามันดีขึ้นใช้แล้วเห็นผลได้เร็วขึ้นเพราะเราใส่ส่วนผสมที่เยอะขึ้นส่วนลูกค้าใหม่ๆก็รู้สึกประทับใจ
แน่นอนว่าพอเสียงตอบรับดีขนาดนี้จะมีในเรื่องของการขยายสาขาเพิ่มไหมคะในประเทศไทย
ค่ะ อย่างตอนนี้เรามีทั้งหมด 10 สาขานะคะแล้วก็มีขายที่คิสบิวเทียมวัตสันด้วยแน่นอนว่าในปีนี้เราก็ตั้งใจที่จะขยับขยายในทางออฟไลน์ส่วนออนไลน์เราก็มีครบเลยทั้งเว็บไซต์ Facebook LINE แล้วก็ไม่ว่าจะเว็บไซต์พวก beauty ต่างๆ เหมือนคอนวีอย่างนี้
ค่ะ
Shopee Shopee Mall LazMall อย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะขยับขยายมากขึ้นเหมือนกัน
แน่นอนแล้วพอกิจกรรมดีๆแบบนี้แบบ FC เข้ามาแบบเยอะมากๆจะมีครั้งต่อไปไหมคะ
อุ๊ยต้องมีแน่นอนอยู่แล้วเพราะวันนี้ได้ร่วมงานกับทั้งสองท่านแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆ
ขอบคุณมากครับ
ทั้งคู่แบบให้ความร่วมมือดีแล้วก็เป็นกันเองก็คิดว่ามีแน่นอนในงานหน้าแต่ว่ายังไม่บอกว่าจะเป็นอะไรแต่ว่ารับรองความสนุกและความฟินแน่นอนค่ะ
ครับ
ค่ะถามน้องทั้งสองดีกว่าอย่างตัวน้องนิววันนี้ได้มาร่วมงานกับ
ครับ
It's Skin อีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยรู้สึกดีใจมากๆเลยครับดีใจเหมือนครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานด้วยเลยครับยิ่งเป็นครั้งที่สองก็รู้สึกจริงๆก็ยิ่งเป็นเกียรติมากมากๆเลยครับแล้วก็ หวังลึกๆว่าครั้งที่สามก็อยากให้มีเหมือนกันครับ
นี่แล้วอย่างน้องซีพึกษ์คะวันนี้มาร่วมงานกับ It's Skin เป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนกันฮะดีใจมากๆที่แบบมีครั้งเราเคยร่วมงานครั้งแรกกันเนาะก็มีครั้งที่สองด้วยก็ขอบคุณมากที่เชิญเรามาร่วมความสนุกและจัดกิจกรรมแบบดีๆครั้งนี้นะครับผมก็ประทับใจมากๆแล้วก็ทำให้เราแบบได้ใกล้ชิดแฟนคลับมากขึ้น เจอแบบมันชิลอะ
อืม
<laughs> แอบเกินเวลาด้วยก็เกรงใจ <laughs> คุยกันชิลมากก็รู้สึกดีมากๆครับ
ใช่ครับ
ขอความรู้สึกหน่อยดีกว่าตอนที่เราได้มีการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ It's Skin นะคะใช้แล้วรู้สึกไงบ้าง
เราชอบตัววิตามินซี
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ Power 10 คือได้ครั้งก่อนไปแล้วที่มี วิตามินซีเรารู้สึกแบบทาแล้วเรารู้สึกแบบหน้าใสมากขึ้นเพราะว่าหน้าเราต้องการแบบวิตามินซีอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกแบบหน้าแห้งด้วยก็ต้องเติมความชุ่มชื้นให้ใบหน้าซึ่งมันมีแบบเยอะมากนะครับผลิตภัณฑ์ของ
อืม
It's Skin ฮะตัวนั้นก็เป็นตัวแบบเด่นตัวหนึ่งเรารู้สึกว่าดีมากๆ
ใช่ครับผมก็ได้ลองใช้ตัวเซรั่มวิตามินซีเหมือนกันครับก็รู้สึกว่าใช้แล้วหน้า <chuckles> ชุ่มชื้นมากครับแล้วก็รู้สึกว่ามันกระจ่างใสขึ้นด้วยแล้วก็ได้ลองใช้ตัว Eye Cream ครับที่เป็นหลอดสีแดงเหมือนกันก็ใช้แล้วรู้สึกว่าใต้ตาก็ชุ่มชื้นขึ้นเยอะมากๆเลย
จะให้น้องแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆกับ It's Skin ให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับที่ติดตามน้องหน่อยละกันนะคะ
ครับก็อยากแนะนำตัวที่เป็นครีมเมือกหอยทากเลยครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมครับก็เขา
ใช่
อืม
พรีเมอร์หอยทากคือเขาได้การันตีแบบว่าได้รางวัลแบบ7ปีซ้อนแล้วก็เขาดูแลแบบหลายอย่างมากอย่างที่
อืม
บอกไปคือเรานำเข้ามาจากแบบแบรนด์แรกๆจากเกาหลีก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้มีตัว
อืม
tester ด้วยไหมครับ
นี่จะเป็นตัว
ตัว
มินิของเขา
อ๋อ
สามารถก็ลองไปใช้ก่อนได้นะ
มาด้วยกัน
อืม
ครับผมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะมากอย่างที่บอกไปตัวเมื่อหอยทากดีที่เขาแบบ
อืม
ไม่งั้นไม่ได้แบบความการันตีแบบ7ปีซ้อนใช่
7 ปีครับอืมใช่
ค่ะสุดท้ายคุณแพตตี้
ค่ะ
ฝากถึงกิจกรรมดีๆแล้วก็ฝากถึงผลิตภัณฑ์กับ It's Skin แล้วก็สาขาที่มีในตอนนี้ว่ามีที่ไหนบ้างเผื่อให้แฟนๆรายการได้มาติดตามกับแบรนด์ดีๆแบบนี้ค่ะ
ก็ฝาก It's Skin ด้วยนะคะ It's Skin Thailand มีทั้งหมด 10 สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ แล้วก็หากไม่สะดวกไปที่สาขาก็สามารถช็อปออนไลน์ได้นะคะ chat and shop ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ itskinthailand.com หรือว่า Line @itskinthailand ค่ะ หรือว่าจะ Shopee Mall ของเราแล้วก็ Lazada Mall ด้วยค่ะ
เยอะมาก
โอเคค่ะขออนุญาต insert เลยนะค
ครับ
ขอสักสาขาหนึ่งได้ไหมครับ
ะ insert หน่อยค่ะถ่ายรูป insert ถ่ายรูป
ได้ค่ะ
insert
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวขอน้องสองคนอยู่ข้างบนต่อ
มองกล้องจากซ้ายไปขวาได้เลยครับผมไล่ได้เลย
เสิร์
ไล่ได้เลย
ซ้าย
ซ้ายไป
ซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
ยิ้มได้ไหม